สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็มาพบกับคุณน้ำผึ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณน้ำผึ้งจะพาเต้นเพลงพระเจ้ารักเธอและฉันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ ไปด้วยกันนะคะ
พระเจ้ารักเธอและฉัน พระทรงนำพ้นภัยโดยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักเธอและฉัน ในวันที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงคลีดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้ารื่นรมแสนสบาย พระเจ้ารักเธอและฉัน พระทรงนำพ้นภัยโดยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักเธอและฉัน ในวันที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงคลีดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้ารื่นรมแสนสบาย พระเจ้ารักเธอและฉัน พระทรงนำพ้นภัยโดยพลัน เราจะอยู่หนใดจะอยู่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพระเจ้ารักเธอและฉัน ในวันที่ฟ้ามืดมิด โลกมาลายกลายเป็นผงคลีดิน เราจะอยู่ในอ้อมอกพระเจ้ารื่นรมแสนสบาย รื่นรมแสนสบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้จักพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะ พระคัมภีร์ไบเบิลเป็นพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาคริสต์นะคะ ในวันนี้เราจะเจาะไปในเรื่องของพระคัมภีร์ไบเบิลนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ ซึ่งในแต่ละนิกายเนี่ยมีจำนวนของพระคัมภีร์เล่มเล็กน้อยในเล่มนั้นนะคะ ไม่เท่ากันค่ะ อ่า ทีนี้ของนิกายโรมันคาทอลิกเนี่ยนะคะ อ่า คุณครูพึ่งก็มีตัวอย่าง มีหนังสือพระคัมภีร์ คาทอลิกมาฝากค่ะหนึ่งเล่มนะคะ หนังสือพระคัมภีร์คาทอลิกนะคะ หนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลในเล่มนี้นะคะ ประกอบด้วยเล่มเล็กๆทั้งหมด เจ็ดสิบสาม เล่ม และใน เจ็ดสิบสาม เล่มนี้นะคะ ก็ประกอบด้วยสองภาคนะคะ พระคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของความรอดนะคะ ความรักของพระเป็นเจ้าที่มีต่อมนุษย์นะคะ ในเล่มนี้นะคะ ถูกเขียนขึ้นนะคะ โดยมนุษย์ที่ได้รับการดลใจจากพระจิตเจ้านะคะ ดังนั้นแล้วเนื้อหาทั้งหมดในเล่มนี้ คำสอนทั้งหมดในเล่มนี้ เราจึงถือว่าเป็นพระวาจาของพระเจ้าค่ะ ในนี้แบ่งออกเป็นสองภาคนะคะ จำดีๆนะคะ ในนี้แบ่งออกเป็นสองภาคนะคะ โดยในภาคแรกเราเรียกว่าภาคพันธสัญญาเดิมนะคะ ภาคพันธสัญญาเดิมจะกินเนื้อหาของเอ่อในเล่มพระคัมภีร์เนี่ยเยอะมากค่ะ ตรงนี้จะเป็นภาคพันธสัญญาเดิมหมดเลยนะคะ ซึ่งมีเล่มน้อยๆอยู่นี่อีก สี่สิบหก เล่มนะคะ ส่วนในภาคพันธสัญญาใหม่จะทัน จะอยู่ตรงด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นภาคพันธสัญญาใหม่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เล่มค่ะ เราแยกพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่อย่างไรนะคะ ภาคพันธสัญญาเดิมนะคะ ในนี้ สี่สิบหก เล่มนี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่เรื่องราวของการสร้างโลกนะคะ แล้วก็ประวัติศาสตร์ของบรรพบุรุษนะคะ ในประวัติศาสตร์บรรพบุรุษของพระเยซูเจ้านะคะ ยาวมาเรื่อยๆเลยนะคะ เราเรียกว่าประวัติศาสตร์ของความรอดนะคะ ยาวมาจนถึงก่อนพระเยซูเจ้าบังเกิดนั่นเองค่ะอันนี้อยู่ในภาคพันธสัญญาเดิม สี่สิบหก เล่มนะคะ ส่วนในภาคพันธสัญญาใหม่มี ยี่สิบเจ็ด เล่มค่ะ อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ จะเริ่มตั้งแต่พระเยซูเจ้าบังเกิด ประวัติของพระเยซูเจ้า ข้อคำสอนของพระเยซูเจ้า อัครสาวกของพระองค์นะคะ แล้วก็ไล่มาจนถึงหนังสือเล่มสุดท้ายคือหนังสือวิวรณ์นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทำนายนะคะ อันนี้คือหนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลโดยภาพรวมนะคะ ในครั้งหน้าครูพึ่งนะคะ ก็จะมาสอนมาให้ความรู้เกี่ยวกับหนังสือเล่มแรกของพระคัมภีร์ไบเบิล นั่นก็คือหนังสือปฐมกาลนะคะ ก่อนที่เราจะจบกันวันนี้คุณครูพึ่งก็มีคำถามค่ะ ในหนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลของคาทอลิกเรานี้นะคะ มีทั้งหมดกี่เล่มคะในเล่มใหญ่เล่มนี้นะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกค่ะ เจ็ดสิบสาม เล่มค่ะ เก่งมากนะคะ และในเล่มนี้แบ่งออกเป็นกี่ภาคคะ ใช่แล้วค่ะ แบ่งออกเป็นสองภาคนะคะ ภาคที่หนึ่งคือภาคพันธสัญญาเดิม ซึ่งมี สี่สิบหก เล่ม และภาคที่สองก็คือหนังสือภาคพันธสัญญาใหม่ มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เล่มค่ะ รวมเป็น เจ็ดสิบสาม เล่มนะคะ หนังสือพระคัมภีร์ไบเบิลใครเป็นผู้เขียนคะ ใช่แล้วค่ะ มนุษย์เป็นผู้เขียนโดยได้รับการดลใจจากพระจิตเจ้านะคะ เราจึงถือได้ว่าพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นพระวาจาของพระเจ้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ร่วมฟังนะคะ และก็ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ในคาบหน้านะคะ พบกับหนังสือปฐมกาลค่ะ สวัสดีค่ะ